ตื่นยังตื่นยัง Good morning หิมะตก วันนี้วันดีๆ ไปพรุ่งนี้เลขออกใช่ไหมไปขูดเลขกัน ออกกำลังกายกันวิ ท้าทายหิมะ นะคะ อยากทำสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองนะคะ ออกกำลังกายวิถอดเสื้อออกนี่ <laughs> อุปกรณ์ อุปกรณ์ออกกำลังกายหมวกใส่หมวกอุปกรณ์ออกกำลังกายเสร็จถ้าเราออกกำลังกายแล้วเหงื่อมันออกเราก็รีบ กระเป๋าออกกำลังกายนั่นนี่ดูหมวก ออกกำลังกายเสร็จก็รีบใส่เสื้อค่ะเดี๋ยวมันหนาวข้างนอกหิมะตก ไป <coughs> วอร์มก่อนวอร์มก่อนจำได้ไหม จำได้ไหมถ้าเลขเด็ดเลขเด็ดใคร วันนี้วันพฤหัสบดีเนาะ สามสิบไหม พรุ่งนี้วันที่หนึ่งไหมใครจะถูกหวยพรุ่งนี้ยกมือขึ้น ใครมาดู Vivi สุขภาพดี คนนั้นจะถูกหวยนะ เลขเด็ดเลขเด็ดเลขเด็ด เอาโยกไปโยกไปโยกจนให้ ซ้ายขวาซ้ายยี่สิบครั้งนะคะยี่สิบครั้ง ยี่สิบครั้งจนเหงื่อ จนเหงื่อออกนะคะยกขึ้นยกขึ้น โยกไปโยกไปให้เหงื่อออกนะคะ สุขภาพแข็งแรง รีดพุงรีดพุง ขูดมาขูดพุง บางคนไปขูดต้นไม้ขูดต้นกล้วยเลขเด็ดเลขเด็ดเลขเด็ด ขูดได้อะไรมั่ง ขูดได้สองหก สองห้าเอวยี่หกอกสามสิบห้า ถ้าวันไหนไม่ได้ออกกำลังกายวีวีรู้สึกอึดอัดอึดอัดต้องยกออกอึดอัดอึดอัดแต่นมไม่ยกออกนะจ๊ะ นมต้องตีขึ้น หน้าท้องต้องตีออก หน้าท้องทานเยอะต้องตีออก ไม่ไปขูดเลขเด็ดกัน ไปขูดเลขเด็ดกัน พรุ่งนี้หวยออก แต่ที่เมืองนอกไม่รู้จะซื้อยังไงไม่มีที่ซื้อค่ะ นี่เขาก็ว่าดีๆเขาก็ว่าเลขดี หมอคนนั้นหมอคนนี้ พายเรือ บึดจำบึดจำบึดจำบึด พายเรือ พายเรือถ้าเอวคอร์ดตีกอล์ฟ เอี้ยวตัวไปเอี้ยวตัวไป ตีกอล์ฟให้เอวให้เหลือยี่สิบสี่ไปเลย เลขเด็ดเปิดเพลงเลขเด็ดให้ดูพรุ่งนี้เลขเด็ด ถูกใจสำหรับคนคอหวย แต่ Vivi ไม่เล่น ยักสิไปเล่นใส่บ่มีหมองซื้อ อันนี้ได้เอวนะคะ เอว ใครจำท่าไหนได้ก็ทำตามเลยค่ะ ใครอยาก ออกให้รู้สึกว่าเราเหงื่อออกท้าทาย ความหนาวเย็นท้าทาย ท้าทายหิมะกำลังลงข้างนอก ยังไม่เปิดประตูพี่ยังไม่เปิดแต่ มันเพิ่ง หกโมงเช้ามันก็มืด มืดตื้อๆ เอา โยกไป โยกไป สายจวด สายจวด สายย่อ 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 สายโยก วิธีเช็คนะคะ อาหาร หนึ่งเราออกกำลังกายก็ต้องควบคุม ได้นะ ถ้าอยากหุ่นดีสุขภาพดี Vivi Vivi อายุหกสิบเอ็ดแล้วก็ต้องยังออกกำลังกาย ออกจนติดนิสัยค่ะ ถ้าไม่ได้ออกแล้วมัน มัน มันอึดอึดอัดอัด มันอึดอัดต้องยกออก ยกออก ยกออกไป ยกบ่อยๆแขน ถ้าอยากแขนขาเรียวยกออกไป เช็คว่าตรงไหนมันป่อง เช็คด้านข้าง ได้ ขูดต้นกล้วย ขูดต้นอ้อย ขูดต้นไม้ ฟังเพลงเลขเด็ดอยู่ เช็คด้าน ว่าตรงไหนมันป่องออกมา มันป่องเราก็ต้องรีดออก เด้เด้เด้ ถ้ายก ยกก้นนะคะ ถ้าก้นงอนไม่ยกออกนะคะ ก้นงอนมันจะใส่กางเกงสวย ด้านหลัง เช็คด้านหน้าด้านหลังเสร็จ เอาไปทำดูนะคะเพื่อนๆ ขูดเลขได้เลขอะไรสองหก พี่หนาวแล้ว ออกกำลังกายเสร็จก็เดี๋ยวไปไปดื่มน้ำชาอุ่นๆต่อ ใส่เสื้อกันหนาวก่อน แปลงโฉมแปลงร่างก่อน ใส่เสื้อเอาเสื้อวิเป็นเป็นยังไงนี่เสื้อคลุม เด็ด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  เลขเด็ดเลขเด็ด ท่านี้ท่านได้แต่ใดมาวสันท่าเต้น ท่าเต้น ท่าเต้นกวน กวนโอ้ยเขา สู้ๆนะเพื่อนๆพรุ่งนี้เลขเด็ดเลขเด็ดบอกไปแล้วนะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงนะคะใครมาช่อง Vivi มีแต่สิ่งดี ดี ถ้าคนสิ่งดีๆก็เก็บไปสิ่งไม่ดีก็ลืมไปค่ะ ไปดื่มน้ำก่อนค่ะเพื่อนขอบคุณมากนะคะขอให้ร่ำรวยร่ำรวย